เมื่อยเด้พี่น้องป้องป่ายเอ้ยเออ เกิดเป็นกระซัวกระเทยกระชั่วพอแห้งแล้ว ตื่นมาค่ะไม่ยังเข่าสวนออกสวนอยู่นี่แหละค่ะ หมูเล่นไปเล่นหมอกเล่นไม่แต่โคบโคบอยู่เจ้าของค่ะ โอ้ย เพื่อจะออกสวนได้ก็ช่วยเพ่นง่ายเจ้าค่ะ แล้วมือออกจากสวนก็จะระมืดจะไม่มีเวลาเลาะไปหาเลาะถ่ายของถ่ายคลิปคือหมู่ จะไม่มีเวลาจับกล้องถ่ายคลิปจ้า ปลูกถั่วอีกค่ะได้ถั่วที่ชงมาไปปลูกใหม่ค่ะไปสะดินแปลงดินค่ะ เออ สิกินเฮ้ยสิได้กินเฮ้ยสิตายดับอีกแนวอีกโบะ เมื่อยเด้ เขาขึ้นกินข้าวแต่เฮิงเลยจนเที่ยงแล้ว <laughs> ครับ ครับสบายดีเด้อพี่น้องปองป่ายโอ้ยบ่เอื้อโทรมาให้ไปชวนไปกินปลากินปู ก็เลยท่านได้ออกจากสวนเนาะ โอ้ย เมื่อวานนี่ไปหานางล่าแล้วไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้งเขาปลูก ปลูกถั่ว โอ้ย เขาบริเฮ็ดมักง่ายขี้โลภโลภาแบบนี้นะคะเขาไถดินไปแล้วพี่น้องเขาก็ตีตีตีให้ดินผุดินพุยเออแล้วเขาก็เฮ็ดเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่คู่สีใหญ่เนี่ยประมาณว่าหนึ่งนี่แหละแล้วเขาก็ ให้ดินผุดินพุยเนาะค่ะดินพกพงแล้วเขาก็ปลูกเม็ดถั่วค่ะเอออันนี้ยังไถมาลงโคเคกไปไปหาเน็บมันสิไปแทงหัวลงมันได้จังไดเนาะพี่น้อง เออแล้วเมื่อเช้านี่ก็ไปปลูกมองไอ้เลื่อนไถไว้ให้ แล้วก็ไปสะ สะดินสะเพื่องให้มันเป็นพุยๆ พอได้ในมาแล้วก็เลยปลูกอีกจ้า บนในถั่วนางนี่สิได้กินหมากอยู่บ่พี่น้อง ใส่พุ่นทั้งกับแล้วมื้อเช้านี่ค่ะ ตั้งแต่คณะสุดเหยียดจ้ะค่ะ และกาเที่ยงตอนเที่ยงนี่สิไปเบิ่งสวนเบาเอื้อเด้อพี่น้องจักหน่อยแหละสิไปเบิ่งสวนเบาเอื้อเนาะ แล้วก็นางสิเฮ็ดอัน เฮ็ดข้างมันจังใดนะพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่านางสิเฮ็ดข้างมันออกมาเป็นแบบใดนะระหว่างอันสองฝั่งนี่เนาะ มีถั่วทั้งสองฝั่งเนี่ย ถั่วของยาวทั้งสองฝั่งนี่นะ ว่านางสุดคันนาเลย โอ้ยออกจากหรอกเบื่อหน่ายดิ ตื่นมาค่ะมากันอยู่แต่สวนนี่สวนสวนนี่เบื่อหน่ายเด็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องกะบ้าจากเบิ่ง ตื่นมาเห็นแต่สวนเนาะเออไปเสียกเบิ่ง สิเฮ็ดหยังล่ะคะ ห่างไปหาสั่งกระแสดราม่าอย่างอีกคะ อืมหลายคนก็มักทะเลกระแสดราม่านะ ไปหาปั้นเขา สิไปหาพิษหาลอตีก็ไทยละสู ฮะ สินางไปหาลอพิษลอตีกับผู้ใดคะ บ่ทุกข์ก็เฮ็ดให้ตัวเองทุกข์ก็คือว่าพออยู่พอกินอยู่ พอจะเฮ็ดนั่นเด้ค่ะ อยู่ซื่อเป็นบ่ พ่อแม่เคยพาเฮ็ด ก็จะเฮ็ดตื่นมามืนตาโลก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 ก็จะเฮ็ดไปสินั่งเลือกตาม่านๆดูค่ะ ทางนี้กินข้าวแล้วเมื่อยชัว กูหิวข้าวหิวน้ำ
เกือบเหลือแต่ถ้วยเปล่า
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง หิวข้าวพี่น้องจนท่าน
ออมเขียดหน่อย ใส่ผักดังคม
เบิ่งนี่เลยจ้ากันไปกันนั่นแหละจ้ามันมี แนวอื่นกะ
ออกจากสวนกินข้าวบ่
ออกจากสวนก็กินข้าวออก
กินข้าวแล้วกับข้าวสวน
เข้าสวน
อาชีพ
บ่มีรับบ่ได้ไปหาเลาะหาพวงคือหมู่
สอง
หลายคนก็ว่าโอ้สิไปยากยังไปหาเลาะถ่ายคืออีซีกับผัวนั่ง สิไปเฮ็ดให้มันเมื่อยเฮ็ดอีหยังก็ว่า
เมื่อยเลาะนี่แล้วบ่
เราก็เมื่อยเลาะบ่
เลาะแต่ข้อมูลบุ เจ้าของมันไม่อยู่ซอย
คะแนนบ่ทายของตัวเองลุกไปลุกมาอยู่แถวสวน
มือได้ขี้ขาดบ่
เพื่อนบ่เก่าเพื่อนจะออก
นี่เลยเกี่ยวหมู
หมูมันลุ่มอยู่แล้วหมูนะ
อาจจะไปเสือนะ
มาอย่างนี้มากับเรา
อย่าคิดอย่า
เข้าตากันเนาะ
พกกระติดเบิดเบิด
ครับก็ตาอย่างไงเนาะ
เหมื่อยนกบ่ ยืดยืด
ไรงอนตายแบบ
แกงเขียดน้อยเว้ย
ดุน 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 มามีมา
เพื่อนเคยผมเยื่องหัวเขาเยื่องได้ครับเป็นไงเป็นหม้อ เยื่องเขาเหลือ สองโลสามโลเขา
ดุน ดุน มาพี่ มา
หัวช้ำท่อแล้วก็เป็นยังไง
แต่หัวพ่อมานั่งคืนไปลาย
ดุน
หอยแดงนะบ่ไหม เขาไปแย่งกันว่านี่เขาได้แดงหัว
แล้วได้พูนหัวเกาะของเขาเนี่ยนะเป็นน้อง
มา มีง่อยค้าขึ้นมาง่อยค้าขึ้นเอาเอาดูง่อยค้าเนี่ย ง่อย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 
กินบุญ
ง่อยค้านี่
ค่อยมา
เออขึ้นมา ง่อยขึ้นมา
เป็นไป
ขึ้นมา
เออจะซัก โบราณ
แกงเขียดน้อยตำ
ไข่มัน เขาก็ไข่ เมื่อตกมา
โยมเขาวัดอิ่มไปจากห้าออกแล้วบาทเนี่ย
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดนะ
เอาเกลือมาให้หน่อยก่อน
นี่ยังมันจะอังอยู่นะ
อืมใส่ไข่ ไข่กับไข่ เมื่อยดิ
อ้าวค่ะกินเกลือเยอะๆ
ได้เรียนแมงวัน
จำเกลือกินบ่
แล้วกินนี่บ่อยากจะกินเขากับเกลือ บ่อยาก ขอไปกินมันเงี้ยเดี๋ยวเรื่อง
ผักมันยังอ่อนมันขาดแซ่บ
มันยังบ่หลายยังทันแซ่บอยู่ดอก
บ่แซ่บ
คือกันแมงวัน
ใส่ข้าวน้อย
ขั้นสมสุดท้าย แล้วก็ลาบ ไก่เนาะ
อืม
ที่ลาบไก่สุดท้าย
อืม
ก่อย ก่อยไก่ เขาปิ้งเขาก่อยอ่ะพงเลย
มันจะมีเดินมันเดินเพิ่ม
โอ้
ไข่เป็ดเย็นรวยพี่น้อง มันก็เก็บไข่เป็ดขายมันบ่ไข่บ่
ไข่ของมึง เดี๋ยวมันมือละเจ็ดหน่วย
หาหน่วยเช้าหาหน่วยเช้า
จะขายหน่วยหาบาทบ่
หาหน่วยเช้า
หาหน่วยเช้าได้หน่วยหาบาท
หน่วยห้าบาทหาหน่วยเช้า
สี่หน่วย สี่หน่วยเช้า
เดี๋ยวหาหน่วยเช้าโทษมันแพงกว่ามันถือกว่าไข่ไก่
ไข่เป็ดมันแซ่บเดี๋ยวเขาไปทอดแล้วมันแห้งมัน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 ทอดมันแซ่บ
แซ่บนะต้มไข่เป็น
อืม
ต้มข้าวแซ่บ
เขาเปิดปั๊มปตท
ต้มมือสี่หาลูกสี่หาลูก
บักช่องน่ะ
ต้ม
อาจารย์เขียนอาจารย์ถือคนไป
นี่ค่ะ
จังเลย เขามาตั้งอยู่พี่ เจอกันทีมงาน เปิดปั๊มน้ำมัน
มันแปดหน่อยบ่แม่
เออ
โอเค
แบะแบะน้อยเด้มัน
มัน
อ่านะ
ละ
ก็ไข่อย่างนี้
แซ่บตัวแซ่บง่ายเนาะ
หาเครื่อง
แมงวันอะไรวะ
เปิดน้ำแก้
อืมแม่น้องชมพู่ เขาจะเปิด ที่แถวที่เช้า
ปั๊มน้ำมัน
ปตท เขาจ้างอันที่คนไฟ
ไหลงัวออกว่ะ
สาขาปากซอง ส่วนใหญ่ปั๊มน้ำมันนะครับปตทมันตั้งระดับเบิดครับ
นั่นแหละ
เขาบ่ค่อยใช้เด้ ปั๊มน้ำมันเห็นบ่แถวเขตนะคือยังดับเบิด
ตะกี้มันตั้งอยู่ทางลงอยู่หา
อันมันบ่ค่อยเหมาะ
แล้วมันดับแล้วมันดับแต่หลายปีแล้วจนคุณลืม
ทางนั้นคนบ่ค่อยเที่ยวคันเส้นใหญ่แบบนี้นะเออได้ขายอยู่ปตทนะ
แมงวันลาย หัวขาวโขหนึ่งงามมาเลยเนาะ มันเป็นโข นี่เลย
พระมึงไปไว้ใส่ด้วย บอก หืม
ให้เราใช้ยูทีนะแปลงแล้ว
เอามาแล้วพวกนี้เนี่ยไปจักลืม
ปลาไปอยู่ใส่
จักลืม
เป็นยัง
เด้ดวงหนึ่งนะ
ไปชอบ
ดวงหนึ่งในเตียงนั่นน่ะดวงหนึ่งนะ
เดี๋ยวมันเข้าแล้วเปลี่ยนอะไรใหม่
อืมก็ได้ ถ้าเอาเป็นดีกับเขา
เด้งหัน
มันคือตู้ได้
อืม
ทันยังยาย
ถ้าขั้นเด็กพูดนะปัญหาป่า
สิกินเบิดหันนะบ่
พอดีกองเงิน
เราไปหาป่าหมู่มาแล้วเนาะเราได้ยินพูดลาย
คนละอยู่นะโดนบ่
กินเป็นปีคุณบอก
โอ้ย ดำเลยเดือนแล้วเริ่มกระเด็นได้
ทำดินไว้
ต้องดินน้องหน่อนะมันแตกแมงอยู่ไหม ถ้าเขาอบเป็นข้างทางมันแตกแมง
ก็ไก่คุ้นหัวมันเป็นยังมันยังอยากแมง
แม่คุยต้น เนาะ ไม่ต้นได้บ่แมง
หมดดำมันอยู่แล้ว
แมงคูนนะไม่ใช่แกนแกนเดือนเดือนนี้เป็นแมงเบิดอ่ะ เบิดสุกกมีกูได้บ่แมง
พวกได้ยังรวยนะบ่ได้แมงนะนำบ่เสีย พวกใหญ่นะ
มันก็จะมุยอยู่กินนะ ชนะนะ
หมดมันยังหูเลยพอแซ่บ
ขนาดน้องยังผมบ่เสียยังผมเสียเสีย
แสดงว่าต้นไม้แมงนี่มันแซ่บ
วางก็ถือ
กระเป๋าผมเอาก็ไปเอามา
เอาไปกับเสียวบ่เห็น
มันก็ลักไปแล้ว
มันได้มันกลับกับหลัก
เป็นมกหลักจูงัว เขาน่ะ
ไป
เดี๋ยวคันปล่อยยังปล่อยมันนี่นะมันรักเพียงแค่บ้านนี้แต่ละหมู่เนี่ยรักของมันหมู่นี่
แม่มันจุเมื่อเลี้ยงช่อยไม่เท่ามันมันจะ แต่มันหลับ
ไอเดียดี
เลี้ยงบ่เลี้ยงไม่เขาแจกบ่เลยแล้วเขาจับหัวมันน่ะ เสียวว่าแจกไม่แจกถั่วบ่เก่ง
จ้าจิแจ้งหูขี่หูด่างยังหูจักโจรอยู่เฮ้ย
แจกเขาลัดช่อย
แล้วมาจับเอามันอยู่แล้ว หูอยู่มันอยู่ใส กับประสานบ้านนโมงนั่นเขาบ้านบ้านนโมงห้องบ้านนโมงมันก็หลัก
แจ้งยัง
ทานแล้วก็
ทางนี้มันไปแจกจะอยู่นี่แหละ
มันก็อยู่อ้อมแอมนี่นี่ไปหาดักเอาแล้ว
คนกูเมื่อเขาบ่ได้ซื้อมั่วซั่วนอกจากกูอยากอันนั้นเลยซื้อ
ห้องบริมีเงินเลยแพ้ก็ไปอยากจับมันเฮ้ย
เดี๋ยวมันบ่มีเงินจับยาว
ไปไม้ตับกับไผ่บอก มีแต่จับหลับไปค้างเท่านั้นตัว
ขังกับบริเงินเขาก็ไปอยากจับอีกบ่อยากขัง
นั่นแล้วยังว่าแต่ว่ามันบ่นะ ถ้าบ่มีเงินจ้าง
เขาจะปล่อยมันเล่ร่อนเขาจะปล่อยมันเล่ร่อนหาหลักนะเดี๋ยวนะ
มันกาเดือดร้อนบ้านเมืองอย่างนี้แล้ว
โจรบ่มีเงินเขาก็บ่อยากจับตำรวจกัน
เอาลืมไป
ว่าสิจะจับบ่เนาะ
บอกฉันจะเต็มคาราเบลเหรอ เอ้ยหัวหน้าก็ได้
ถ้าที่จับโจรก็ต้องมีเงินก่อนนะคะ จ้างเขามาจับค่ะ นั่นเขาไม่จับนะคะ
แล้วไปสิจ้างบาทนี่
อ้าวบ่มีใครผู้ปกครองเหรอเขาก็บ่จ้าง
เออเขาก็บ่จ้างแล้วเหรอ
ยังไงจะ
โจรอาละวาด
จุกมือ
โจรลัดควาย
อันเฮือนอันแม่แหละ
โจร
โจรเข่าเมื่อคืนนี่นะ
โจรสลัดพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยวที่บอกชูฟัง เดี๋ยวที่บอกชูฟัง
อัน เขาติดกล้องวงจรปิดเนาะมันเก่ากางเกงในเจ้าของบ้านนะมาหอยบอกว่า
เห็นแต่ในข่าวเห็นไม่ได้
บอกกล้องไป
ผ่าอันอื่นก็บ่มีบ่
มันไม่เห็นกางเกงในเจ้าของบ้านตากเลยเนาะ
เอ อกางเกงในมันตากทั่วไปจับเอาเลยแล้ว
อาจจะได้ยังประจักษ์ลำเขาแต่ว่าเขาก็
ได้อยู่แล้ว
มันคนแค่นั้นแหละก็มันหูเนาะ
แม่คน
มันหูเขา
มันโหดทั้งเขาทั้ง
คนใกล้นั่นแหละ
โจรเขาปล้น โจรปล้นล้านไปเอากางเกงในไปปิดกล้องวงจร มันนี่กาโจรอาละวาดพี่น้อง เขาจูงงัวจูงควายไปยงยงๆเลยค่ะ
จุกไป
โจรนั่นแหละ
มือก่อนกับโจรลักขี้งัวยายรวย
นะ
หกสอง
หายไว้
เจ้าไปไว้ในใจยายรวย
สอบไปยายรวย
หกชอบเฮ้ย
จะไปไว้ในใจ
หายหายไปหาย
เขาให้
เงินให้
เขาให้ให้ยายรวยยายรวยซื้อ แล้วให้แล้วว่าให้ในแปลวแปลวมืออื่นมาเพราะว่าหาย
ตายแล้ว
หกชอบ
ซ้ำก็ไปให้เขา
ห้องไป
หายเงินหายแล้วก็เข็นมาผากเบื้องนี้เรื่อง
ขนาดขี่
ถ้าได้เขาให้เองเขาก็บ่ให้เนาะอันนี้ให้แล้วแล้วเขาก็แบกไปแล้ว
หลายไปขายต่อได้
เข็นขวมาไว้ให้เฮา
สี่ห้าสิบบาท
เราไปเอาไว้ในหมดแรกนี่เขามาลักเอาแล้วหาหกชอบเราไปเห็นหกชอบ ห้อยรถเขาลงมาทางพี่เลย
แล้วแล้วหายไว้แต่บัดเราโง่ออกไปแล้วยายรวยยังวันเก่าแล้วเฮียแล้วเราอะบ่เห็นแล้ว
ขี้งัวไปยังหาย
โอ้โห บ่มีแนวลัก
ขี่มันหายมื้อนี้โตมันหายจ้า
เอาขี้เลย
เอาไปขายเขาก็สิกล้าซื้อบ่
ขี่ก็หายโถก็หาย ผมแต่จะหัวเนาะ
โอ้ยจะชื่อแล้วคัน เขาผู้อยากชื่อ
ไปขายถือเขาก็ซื้อนะแม่
เออ
อีมันอยู่ใน
ขายตัวละสองสามพันเขาก็เอา
ลงไปทางนั้น
ไปลักเลี้ยงไว้กับไฟซิฮู
ถ้าคนบ่ฮู้นะเขาก็บ่ฮู้
เออ
ถ้าคนฮู้ว่า
เอาไหมเขาหู้เขาก็บอกเอา
ของโจรเขาก็บอก
เอาไหม
บางคนอยากได้อย่างนี้
แล้วบ่อีแม่อยากเขาเอารถมาตู้เอาผู้ที่
ซื้อของโจรก็สิผิด
บ่ฮึดนี่แหละ
บ่ทันได้เห็นเขาเอารถมาใส่เอาแล้วผู้หนึงเป็นผู้ไปจับเอานะเขาก็โทร
บอกกันจับตัวมาได้ก็ซักทอดนี่ครับโดนนี้
เขาก็โทรหากันเนาะ
ห้องหูโจรอยู่แล้วเนาะ อืม ก็เอาพิษมาแล้วผู้คนรับซื้อก็ดี
จะได้รับสิ่ง
บ่
ถึงกัน
อันที่ว่ามีเงินบ่มีเงินก็ต้องจับมันเบิ่งซะก่อนมันเป็นอะไรเนาะอีแม่
อืมก็สิปล่อยเลยแหละ
ไปกันสิพ่อเพิ่งเนาะ
อ่ะพ่อก็สืบทอดผู้นั้นมาหาผู้นั้นผู้นั้นไปคุณ
สิพังเฮิงสำใดจะบ่ได้มีเงิน
โอ้ยมันก็สิปลาอันลักอยู่นี่แหละคนนี้นี่ค่ะมัน
เออโจรบ่มีเงิน
เออกับมันบ่มีกิน
จ้างเขาจะ
เลย
ก็ลักแล้ว
เออมันก็ไฟรักษาไฟชามันเท่านั้นตัว
รักษาจะได้ขนาดได้วัดมันยังลงไปลักอยู่
ก็จังว่าและไฟก็แล้วแต่ดวงไฟดวงมันดอกตัวนี้
เนาะ
ไอ้พ่อยังเดือดร้อน
อืม
ไปลักของวัด
เฮ็ดอะไรแล้วเนาะมัน ไฟก็สิเฮ็ด
บอกว่าลักๆก็ขึ้นกับพ่อบ้านนั่นแหละ
ไฟก็เฮ็ดก็ได้
หูทั้งหูยังเอาโจรไว้
เพราะบ้านก็ นิ่งใจแล้ว
ทำนี่แหละพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า
ไปอัดไปได้แก่
สบายดี
มันมีอัดไปได้แก่
เอาปลาแดกมีบ่นี่คือบ่เห็นมีปลาแดก
เอออีลอยเอาเขาในไป
เดี๋ยวไปไปเรื่องดุดุโก
มีแต่โจรลักเหลือแต่โจรลัดข่มขืนยังบ่มี
อ่ะมากันประสางรัดดันกลมกลืนกับเธออย่างนี้เนาะ
มันทำชิบรัตอำลาเนี่ยที่ยังไปรักคนอื่นเนี่ยมันเวรรัดอำลาอำลาบท หัวยำยากหมดแล้วยังไปรักคนอื่นหมดแล้ว
มือหน้ามึงมาใหม่นะเว้ยนะฮะ
ใช่อยู่มันข่มขืน ขาพ่อมันดี
ซอยกูเส้นน้อยๆมันก็สิเอาบ่สู
เอาไว้เอาเบิดแล้ว
ขนาดขี้งัวเขายัง
อาจารย์ช่วยเซ็นช่วยเสียยากอีกครั้งจะบ่เอา
ขนาดขี้งัวเขายังเอาภาษาอย่าง
ลูกนี้ยังมานอนขะโหลแต่เมื่อยเลย
ง่วงนอนหั่นเนาะ
ทีเดียว